รถผู้บริหารนะครับผมกับ Toyota Camry ครับ 2.0G ปี 2017 นะครับตัวนี้นะ สำหรับคนรายได้น้อยนะรายได้ไม่ต้องเยอะมากครับแค่ 17,000 18,000นะครับเอาคนเดียวได้เลยนะครับตัวนี้นะราคาผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นมาดูกันนะว่าตัวนี้ ตัวโครงสร้างและ body option มีอะไรให้ไปบ้างนะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมหน้าเก่านะครับนะไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะครับนะสว่างสว่างด้วยใหญ่แบบนี้เลยนะครับไฟ daytime ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกันมีมาให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้2จุดครับพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าในกันชนแบบนี้กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมครับนะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะช่องลมก็ค่อนข้างใหญ่นะครับนะการระบายความร้อนกับโฟกัสค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันเนาะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยเดิมนะจากของ Toyota เลยนะครับ สวยแบบนี้นะเป็นยางมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับเครื่องยนต์ VVTi นะครับแบบนี้ กระจกมองข้างครับเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่ของกระจกให้นะครับเมื่อเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวนี้กระจก Toyota แท้เดิมทุกบานเลยนะครับนะกระจก Toyota แท้เดิมทุกบานแบบนี้นะครับภายในครับเป็นสีเบจนะครับทำให้รถดูสว่างยิ่งขึ้นนะครับนะภายนอกก็เป็นสีเทาบรอนเงินอยู่แล้วนะครับนะข้างในเป็นเบจก็สว่างยิ่งขึ้นเลยนะครับคอนโซลกลางคอนโซลหน้านะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยลายไม้หินอ่อนนะครับนะลายหินอ่อนแบบนี้สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะที่สวยมากนะครับนะโครงสร้างแบบคือมาดีนะครับแล้วก็จะมีแค่คราบนิดหน่อยเนาะตามการใช้งาน แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยนะเห็นไหม สภาพเบาะนี่คือตึงอ่ะตึงมากนะครับเนี่ยฟองน้ำคือตึงแน่นไม่มีขาดไม่มีย้วยเนี่ยนะรถปี17นะครับตัวนี้นะ เนี่ยสภาพเบาะนะแล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับนะคือบอกเลยว่า เนียนมากเนียนกริบเลยนะครับ มาดูส่วนของโครงสร้างกันบ้างดีกว่าเนาะครับยางขอบประตูครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แบบนี้ นะตัวสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับนะ เดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีกระทบหนักมาก่อนนะครับนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะครับตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ บอกเลยว่า เจ้าของเดิมก็คือดูแลรถดีมากนะครับอันนี้ ไล่ดูตามน็อตตามข้างประตูเนาะนะครับมอกมีนะครับนะ น็อตไม่เคยขยับนะไม่แกะไม่ถอดเพจเดิมนะครับเนี่ยครับสภาพน็อตคือสวยๆแบบนี้เลย นะครับ น็อตสวย body เดิมโครงสร้างเดิมนะครับนะรถไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถปี 17 นะครับสตาร์ทรถผู้บริหารเลยนะครับนะดูหรูหรานะสภาพไม่เก่า นะครับสภาพคือไม่เก่าเลยนะครับเนี่ยน็อตไม่แกะสักจุดเลยนะครับ กระจกก็ได้เป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ กระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ เนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถนะครับนะสภาพคือยังสวยยังเนียนกริบอยู่เลยนะครับ งานคิ้วโครเมียมก็คือไม่มีถลอกเลยนะเห็นไหมเนี่ยงานคิ้วโครเมียมยังไม่มีถลอกเลย นะครับเนี่ยสภาพคือออกมาสวยมากแบบนี้ กระจกก็ยังโตต้าเดิมหมดเลยนะไม่เคยมีการกระทบหนักแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับที่นั่งหลังก็ไม่แพ้กันเลยนะครับนะส่วนมากผู้บริหารนั่งด้านหลังเนาะนะครับถ้าเกิดแบบเป็นรถเช่ารถหน่วยงานรถบริษัทอะไรอย่างนี้เนาะคือจะมีคนนั่งด้านหลังสม่ำเสมอก็ส่วนมากจะนั่งฝั่งนี้ครับแล้วดูสภาพนั่งก็คือแบบมีแค่สีเนาะตามการใช้งานแต่ว่าตัวเบาะเนี่ย ตึงมากนะครับนะไม่มีขาดไม่มีย้วยเลยนะครับ เนี่ยเนื้อยังแน่นๆตึงๆอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมสภาพรถปี 17 นะครับนะสวยๆแบบนี้แอร์ด้านหลังก็ยังมีให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำกระจกออโต้4บานนะครับอันนี้คืออะไร อันนี้ก็ใส่ของได้เล็กน้อยอันนี้คือใส่อะไรนะครับไม่รู้นะ ก็มีให้นะครับนะม่านเป็นม่านมือนี่ครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะ มาเกี่ยวตรงนี้นะครับประมาณนี้เลย นะครับ สวยๆสวยๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ถึง4จุดกันเลยทีเดียวนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ถึง4จุดนะแล้วก็มีแจ้งเตือนมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะ เครื่องยนต์เป็น D4S นะครับ Camry 2.0G ตัวนี้นะ ไฟเบรกดวงที่3มีให้อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าตัวนี้นะครับ ที่เก็บของนะครับด้านหลังก็จัดว่ากว้างนะครับนะจัดว่ากว้างอาจจะดูไม่ค่อยลึกเท่าตัวปีใหม่เนาะแต่รู้สึกว่าค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็ ดูในส่วนของพวกยางอะไหล่น้องกอนสวิตนะครับ นี่ตัวนี้นะครับยางอะไหล่ลายเดียวตัวรถเลยนะครับนะ ตัวล้อตัวยางก็เป็นยาง Bridgestone นะครับยังไม่เคยสัมผัสพื้นนะครับแม่แรงนะครับมีให้ครับนะตัวบล็อกขัดล้อนะครับมีให้ครบทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญมีหางดับเพลิงให้ด้วยโอ้โหนะ แล้วก็รถนะครับนะรถปีเก่าจริงนะแต่ว่ารถก็ไม่เคยจมน้ำมานะเห็นไหมซิลิโคนน้ำฟ้ายังอยู่แบบนี้ นะครับตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งยืนยันว่ารถอ่ะมันไม่เคยทำสีตรงตัวถังมาก่อนนะครับถ้าทำสีเนี่ยก็พ่นทับแน่นอนนะครับ รถดีรถสวยครับนะที่ทอโต้หาให้ได้แน่นอนนะครับนะ มาดูโครงสร้างฝากระโปรงดีกว่านะครับนะโครงสร้างฝากระโปรงเป็นไงมาดูกันครับนะเนี่ยเห็นไหมน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่แกะไม่ขยับเลยนะเห็นไหม ตัวน็อตคือไม่แกะนะครับตัวสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับนะก็อยู่ครบเดิมๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คืองานมาดีมากนะครับงานดีมากนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถฝั่งนี้ก็คือสวยนะครับนะ ประตูนั้นผมยังไม่ได้ปิดนะครับนะปิดไว้สนิทเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปนั่ง เนี่ยแบบนี้เลยนะครับตัวรถคือ body เดิม body สวยนะแจ้งเตือนมุมสายตาตรงนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่เห็นละนี่ครับแจ้งเตือนมุมสายตานะครับ แล้วเราดูภายในกันบ้างดีกว่ามาเริ่มภายในกันดีกว่าครับ ตัวจบเป็นแบบออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับมี memory seat ให้2ที่นั่งนะครับนะก็แจ้งเตือนมุมสายตาตรงนี้นะครับนะสัญญาณเตือนช่วยเบรกนะครับมันเหมือนช่วยเป็นการระยะเฉยไม่ช่วยการระยะ ไม่โฟกัสนะการระยะนะแจ้งเตือนมุมสายตา ตัวนี้ก็คือจะมาโผล่ที่กระจก ตรงที่มันรูปรถข้างกระจกตรงนี้นะครับนี่ก็กระจกเปิดปิดออโต้ได้ พับหูกระจกแบบออโต้นะครับ ปุ่มเปิด push start อยู่ขวามือแบบนี้ แค่นี้เลยนะครับนะ ตัวแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้ dual zone ครับแยกซ้ายขวาอิสระเห็นไหมออโต้ dual zone แบบนี้ นะครับนะซ้ายขวาแยกอิสระนะครับแบบนี้เลย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับนะก็คือข้างในก็ยังเอี่ยมอ่องนะครับแต่ว่าก็คืออย่างว่ารถปี17แต่ข้างในคือสภาพคือสวยมากนะสภาพคือสวยมากจริงนะครับ พวงมาลัยครับเป็นแบบ multifunction หลักๆก็เป็นการคุมพวก หน้าจอตรงนี้แผงหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็คุมพวกเครื่องเสียงคุมแบบปรับวิทยุแค่นั้นเองปรับวิทยุนะครับนะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับก็มีโหมดโฮก็คือไว้ตัดเสียง เหมือนมีคนโทรเข้าปุ๊บนะเรากดโฮปุ๊บตัดเสียงเพื่อเรา จะได้คุยโทรศัพท์ได้สะดวกนะก็มีตัว cruise control ให้ด้วยนะตัวนี้มี cruise control ให้ด้วยนะครับ นะแอร์เย็นฉ่ำนะบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมาก นะครับก็ในตรงนี้เนาะตอนนี้ก็เป็นปิดเปิดม่านไฟฟ้าด้านหลัง แบบนี้เลยนะครับหรือถ้าเราเข้าเกียร์ถอยอ่ะมันก็จะปิดเปิดได้เอง ตัวนี้ก็ช่องใส่ของเล็กน้อยเนาะแล้วก็มี power outlet ให้นะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์ แล้วก็ช่องชาร์จ USB นะครับแล้วก็เป็นแจ็คหูฟังเนาะ เหมือนว่าเวลาเราต่อบลูทูธใช่ไหมบางทีสมัยนี้เนาะมีตัว ต่อบลูทูธที่ต่อตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดบลูทูธแล้วเสียงมาออกที่ตัวรถนะตัวนี้ก็ทำได้ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับแบบขั้นบันไดเนาะ ที่วางแก้วน้ำมีให้2ช่องตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับด้านบนเนาะกระจกตัดแสงเป็นแบบ manual นะครับ ที่ใส่แว่นตามีให้นะครับไฟก็ค่อนข้างสว่างนะแบบนี้ ที่บังแดดมีกระจกมีไฟให้เป็นออโต้ทั้ง2บานเลยนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับแบบนี้ นะครับ ข้างในก็สภาพไม่แย่เลยนะกับรถที่เลขไมล์200,000 โลต้องพูดตรงๆเลยไหมไม่ได้กอมาเท่าไหร่ขายเท่านั้นนะครับนะไมล์200,000 โล นะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะเนี่ยของเรามีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างครับ body ภายในนะครับนะคือสวยบอกเลยว่า ตึงนะสภาพตึงคือเหมือนได้รถใหม่นะครับเหมือนได้รถใหม่เลยไม่แพ้รถใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับผม ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับนะด้านหน้านะครับนะสภาพยังสวยแบบนี้เลยนะตัวนี้ก็คือผ่านการทำสปามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสภาพจะแบบเอี่ยมอ่องแบบนี้เลยนะครับลองดูนะแต้ม mark สีหลายๆอย่างนะก็ยังอยู่จุดเดิมหมดเลยนะครับแบบนี้เห็นไหม ครับนะหลายๆจุดก็ไม่ได้ขยับส่วนมากนะโดยจุดทั่วไปนะครับที่แบบมันไม่ได้แบบมีการไปตกแต่งไปเล่นอะไรของมันก็คือเดิมๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับนะตอนนั้นก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับนะ body โครงสร้างคือสวยมาก ครับ body โครงสร้างสวยมากฝากระโปรงก็เดิมๆเนาะสีไม่ได้ทำนะสติ๊กเกอร์เหรียญมาก็ยังอยู่ครบแบบนี้ นะครับนะ ตัวนี้ก็ไม่ได้พ่นสีมาเนาะถ้าพ่นสีมามันก็จะสีจะหนากว่านี้แหละนะเวลาปิดเปิดปุ๊บมันก็จะเห็นชั้นสีเพิ่มขึ้นมาอันนี้น่าเป็นสีรองพื้นจากโรงงานเลยนะครับนะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบทุกจุดเลย ครับเนี่ยน็อตไม่ได้แกะไม่ได้ถอดแน่นอนนะครับสภาพคือสวยมาก เนี่ยเบ้าโช้คแต้ม mark สีก็ยังอยู่เดิมหมดเลยนะเห็นไหมสปอร์ตเม็ดอาร์ทุกจุดนะ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ นะ ครับหลายๆจุดเลยนะครับก็คือบอกเลยว่าโครงสร้าง body ทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะ คันนี้นะรับมาเลขไมล์ก็200,000กว่าก็ขาย200,000กว่านั่นแหละครับนะไม่ได้มานั่งกอไมล์อยู่แล้วนะครับ นะสำหรับคนที่รายได้ก็สัก17,000นะขอสัก17,000แล้วกันนะครับ17,000 18,000เนี่ยสบายๆเลย นะครับนะออกคนเดียวได้เลยนะไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะครับได้ขับแคมรี่ รถผู้บริหารตัวนี้นะครับ นี่รถสวยๆแบบนี้นะมีให้แน่นอน นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 คันนี้นะครับตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับผม 489,000 บาทนะครับนะได้ขับ Camry รถผู้บริหารไปใช้เลยนะสภาพข้างในเอี่ยมอ่องสวยงามนะครับตัวโครงสร้างไม่มีกระทบหนักแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นแบบชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะครับไม่มีนะแม้กระทั่งเบาะภายในเนี่ยก็คือยังเอี่ยมแบบเนียนกริบเลยบอกเลยว่าเนียนกริบมากนะครับโครงสร้างคือดีจริงๆนะครับทั้งนอกทั้งในเลยนะครับเครื่องยนต์ก็ยังดีแอร์ก็ยังเย็นนะครับ บอกเลยว่าใครได้ไปคือคุ้มมากตัวนี้ราคา 489,000 บาทเท่านั้นครับผมสำหรับคนที่อยากผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับนะรายได้สัก 17,000 ขึ้นไปนะขอ 17,000 ขึ้นไปนะครับ อาชีพแบบพนักงานประจำนะครับมีสลิปเงินเดือนนะครับนะและที่สำคัญ ออกง่ายๆเลยนะมีบัตรเครดิตนะมีวงเงินนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะครับผมถ้าสนใจนะครับผมติดต่อเซลล์ฟลุ๊คครับออโต้รถยนต์มือสองครับเก่งนนทบุรีครับผม 0809892625 นะครับนะเบอร์นี้สามารถโทรได้และ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ